ปันนี้วันที่18กรกฎาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่79ที่ข้าพเจ้าโยรดาการเพ็งขอถวายเสียงสดสาทยายพระสูตรพระประดิษฐ์และมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแดค่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจับจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดกันต่อเนื่องด้วยคือหนึ่งบทกราภรตัตนตรยัยอรหังสมาสัพพโทปะควาวิธังสังพวันตังสัพพิวาเทมสวากาโตภะคะวตาธโมธัมมังน,นามาสายมิสุปฏิปันโนภะคะวตาสาวกสังโฆสนนังฆังนันิสองบทบูชาพระพิริพ,พ,รรพททิราชอรหังสมมาสัพพโทสุขีรังปาเริพุโต คุณีหิธระมนโนธานิปารมีหิจติสติยาวชีวังอาหารคุถังธรรมังสังฆังสลานันตะโตปูเชนิรัตนัตยังธรรมังจารามิโสธินาสากมศุชนมเทวดาสมันตาจักรวาลสุอัตราประชันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชสสิมังตุสขโมขังสักเคก迦เมจารุเปคิลิศิกรัตเตจตาบิเขวิมาเน นิเประเทจคาเมตโรนะคะเฮเนเคห์มัตถุมหิเคเตอุ่มมาจายันตุเทวาชาลัทธะลวิเสมยังคะคันทพนาคานิทันตาสันติเกยังโมนิวนาวะเจนังสาธมเมสุนันตุธรรมะสวนณกาโรอายมัทันตาธรรมะสวนณกาโรอายมัทันตาธรรมะสวนณกาโรอายมัทันตาสี่บทตวดปุพพาคณกมการณโมตสสะภะวะวตัวราหโตสัมมาสัมพุตสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัพพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัพพุทธัสว์เทบดสวดไตรสรณคมนะปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตัดเตรียมติสัง,ง,สงขังสารนังจฉามิตหกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสารนังอัญญงภุตภูมสารนังวรังเอเตนะสัจวัตเชนะโสติเหโนตุสสะพทานัตถิเมสารนังอัญญงธังโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัตเชนะโสติเหโนตุสสะพทานัตถิเมสารนังอัญญงสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัตเชนะโสติเหโนตุสสะพทา เจ็ดบทสวดติรัตนปามาถาพุทธังนัมรัตนพุทธสลีละจิตตังธรรมนเมีรัตนพุทธปิสุทธิสารังสังฆนัมรัตนพุทธสุสีละิธิเอตังนเมีติรัตนรัตนตยาวังสัมมาสโมสัิตะวัตุพิเศษพุทธงอัญโยยาุตตะพุโยคะวัสัวตังอสุมิตยมิปิตเทวยะถาติทันเตเอกังวินาติตะเลสัมมาสัมภเวนะ โลเกกถาจิตจากจิเรนจากปาตุภูตังคมภีระยามวิสยามอาติุทุตสัตถังวินยูหิปันทิตัชเนหิวิชัยญรูปังโลกัมหิเกหิจิตกัทานจุปลพนนียังเกสันจิสุทุวิธิตังภกนักกายตายะนาเมหิเอวชดักตายะสุวิสุตติสมมปัสตังมานสิสุทัสสาทัทธานังมุญยติกาณะสมุตตมะกุณณภูมัง ลุกขาประมุตจนะณมุขะสระนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยยงนิพพานสัจฉิกิริยาอยู่ภะิสัยถังสัมมากิเลสัม,มละโสธนะสิธสทธิยาจาัสาธุหิอัตถุสเลหุปเสนวนียังปาเนหิจปิสรนังคมณียะมีวะตัสมาหิตตังติรัตนังสรนังคตพังนะ ติวิวังขณะเนสุนมัสะมานาปูเช,ชมะจะจาปิสะสะตังสุปัสสนะจิตตาตัฏฐานุปาริจริยาสัทารตาจะปุญเญะตัฏฐะปุญเญะตัฏฐะสุกเตนะสุขีภเวโมกเตเชนะตัสสะจะสถาปิสวัถิโหตุโยเจธาธรรมวินยมิปมามาภูโตโลกุตระภิสมโยนิยโตสุโคชัง ตโซปนิสยะจาย,ยะอยมปิหต,ตุวัถุตเยปริจิตโตสุภาษาธกาโร a แปดน,นามการสิทธิคาถาโยจักคุมาโมหมลาปากโทสามังโวคุโตสุขโตวิมุโตมารสะปัสสาวีณโมจยันโตปาเปสิเคมังชนะตังวินเนยังสุทังวรันตังสิลสานามม,มิโลกสะนานจาวินายกันจัตันเตชสสเตชยสิทธิโหตุสพ,พันตลาย,ยจาจวินาสเมนตุธมโมทโชโยวิยะ ตัสสะสัตถุทัสเสิโลกะสะวิสุทธิมักคังนิยานิโกธรรมะทารสัทถารีสาตาวะหุสันติการสติโลธรรมังวรันตังสิลสานะมามิโลโมหะปะทารังอุปสรรตัดหาหังตันเตชะสาเตชะยสิทธิหโตกุสพันตรายาจามินาสมินโตสัทธมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสะปะปุปปะกิเลสเชตาสันตตสยางสันตินิโยชโกจ สวากขาตธรรมังวิ D ิตังกโรติสังฆังวรันตังสิลสานมามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีละทิฏฐิมตันเตชฉะสาเตชะยสิทธิโหตุสัพพันตลายาจวินาสเมนตุก้าบุสวดนโมการอัตตะกะถานณโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธสะมเหสีโนณโมอุตตมะธรรมมาสสวากขาตเสวะเตนิทะณโมมหาสังขสาปิวิสุทธิสีละทิฏฐิโนณโมโอมาตัยรัตสะสละตนนตยยสสะสารุกัง นะโมโมฆะตีตัสสะตัสสะวัตรุตยสปินะโมกาลปะภาวินะนิฆัจิฉันตุปัถวานะโมกาลานุภาวินะสุวัติโหตุสัพพะทานะโมกาลสัตเตชนะวิถีมโหมิเตชวาสิบบทส่วนมหาสมิสูตรเอวเมสุตังเอกังสัมยังปะขวาสเกสุวิหัลติกาปิลาวัตถุสมินมหาวเนมหาตาภิกุสังเขนะสัทธิงปัจจามาเตหิภิกขุลสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิ พะสหิจารุกถาตูหิเทวดาเยปุเยนาสันลิปริตาโหติพระขวันตังพัสนายยะพิภูสะพัจจะอาตโพจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตัพโมสิภายังโขพระควาสเกสุวิหิลาติภปิลาภทุสมิงมหาวเนมหาตาพิภูสังเพนะสัตถิงปัญจมเตหิตพิภูสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิตพะสหิจารุกถาตูหิเทวดาเยปุเยนาสันลิปริตาโหติพระขวันตังพัสนายยะพิภูสะพัจจะ ยานูนะมายปีเอนะพระควาเตนุประสงคกเมียมะอุประสงค์กมิตวาพระควโตสันติเกบัญเจกคาถาภาษัยยมาติคาถาโคตตาเทวตาสยยถาปินามะพลวาปุริโสสัมมิชิตังวาผาหังภาษาลยะภาษาดิตังวาผาหังสัมมิเชยเอวะเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพระคาวโตปุระโตปตุระหังสุคาถาโคตตาเทวตาพระควตังอภิวาเทตวาเอปุมันตังอะถังสุเอวุมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระควโตสันติเกอิมังคาถังอภาษิ มหาสมยโยปมนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตธรรมอิมังธรรมสมยังทักิตายวะอปราชิตาสขติอาตัูุอปราเทวตาภะคะวะโตสติเกอิมังคาถังอภัสสิตัตตะรฟิขโวสมาถังสุจิตตังอัตโนุชุกามังสุสารธิวะเนตาริสาเหตตวะอินหาริยานิลขันติปันธิตาติอาตัูุอปราเทวตาภะคะวะโตสติเกอิมังคาถังอภัสสิเชตวะขีลังเชตวะปลิขังอิทักขีลังโอหะจมะเมชา เจรันติสุทามิมลราจากขุมมตาสุทันตาสุสูนาค่ะที่ตะหัอปราเทวตาปะคะวะโตสัตติเกอีมังคตาถัมอภาสิเยเกจิภุตังสละนังคาตาเสยเตีขมิสันติอปายภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปาลิโผล่สันติติอาระโผปะคะวะพิคุอัมมันเตสิเยภูเยนะพิคุเวทัสสุลกกาาตุสุเทวตาสันิปปิตาหุนติตถาคตังทัสนายะพิคุสักัจจะเยปิเตพิคุเวไอเฮสุอัติตะมัทไทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิทพคบันตานังเอตปรามายวาเทวตาสติปิตาหิสุสยถัปิดไม่ยังเอกรหิยปิเตปิเวภวิสติอนาคตมัทนาังอนตสสมมาสัพุทาเตสัมปิทพคบันตานังเอตาปรามายวาเทวตาสันติปิตาภวิสติไสยถัปิดไม่ยังเอตระหิอจิติสัมีภิเวเวทวกายานังนามานิกิตติสัมิภิเษกเวทวกายานังนามานิเทติสมีิเษกเวทวกายานังนามานิ ตัณ <force> สุนหะสารุกังมนะสิการุธาพาจิสามีติเอวมพเตติโกเตทิคูปะคะวะโตปัจจัสรสุขุพระควาเอตตะภูมจัาสิโลกมนุษย์กสามมีที่ถามุมมาตัชสิตายสิตาเคริขภรังภีตัตตาสมหิตาโกทุสิหะวัสาลีนาโุมาหิสาภิสัมุโนโอดาตัมนาสาสุธาวิปปสันนัมนาวิลาภิโยปัจจสรเตยตวาวันเอกปีลวัฒเวตตโตอมันตยิสัทธาสาวกเกสเสนีนาเต

สัตต์สหั lü, io, สายะขาภูมธมกุฏิละวัฒวาอิทิมันตุชุติมันตวันนามันตุะยสสิโลมโนธัณม์นาอภิตะมุภิภูนังสัมิติมณันสัตว์สหัสสาหิมาวัตายะขานานาตวานิโนอิทิมันตุชุติมันตวันนามันตุเยสสิโลมโนธัณยนาอภิกตะมุภิภูนังสัมิติมนังสัตตาคิราติสหัสายะขานานาตวานิโนอิทิมันตุชุติมันตวันนามันตุเยสสิโน มทหธมนาอภิกรรมุภิกุู้นำสมิิิวันนงอเจเตโซัสสหัสัยยานานันตวันนโลนอิทธิมันโตชุติมันตวันะมันตวะยะสุิโนมทหธมนาอภิกรรมุภิกุูันสมิติวันางเวสามิตาปจัตสตายานานันตวันนิลูอทิมันโตชุติมนตวันนะมันตยะสุตโนมทธมนาอภิกรรมุภิกผุ้นำสมนิกวนางคุมพิโรราชคใโกเวปุลัสสานิเวสนังที่วันสตัสหัสสังยานานังพยุนุปัสติคุมพิโรราชคใหโกโสภคัสสิติวนัง วันนี้มันจะที่สังระชาพัฒตะตภาษาสติขณทพนังอธิปติมหาราชายสสิโปุตตะปิตาสพาวงินธรามามหพลายที่มันโตชุติมันโตนมันโตเยสสิโนหมดอำนาจการมืองทีกุลังสมิันัถ้าขินั้นจที่สังราชาววิรุะหุตาภาษาสติกุมพนทนังอธิปติมหาราชายสสิโซปุตตะปิตาสพาวงินธรมะมหผลายที่มันตชุติมันโตนมันตเยสสิโน โมทัพมานาอภิกรรมุงพิคุณังสมิติณวนังประชิมันจ่าทีสังราชาวิรูปโคปัสสัตตินะคะนังอธิปติมหาราชายัสสิโสคุณตภีรศสะวุยท่านนมามหาพลาอีทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสิโนโมทัพมานาอภิกรรมุงพิคุณังสมิติณวนังอุตตะนังจ่าทสังราชากุณยโรตปัสัสติยขันนังอธิปติมหาราชายัสสิโสอุตตปิตศสะวุยท่านนมามหาพลาอีทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสิโนโมทัพมานาอภิกรรมุงพิคุณังสมิติณวนัง ปูไดมัทิสังทัตตะรโททักขิเนวิโนุทาโกปจิเมเนวิรูปโกกุเวโรอุตต er uh uhm ังทิสังจตารุเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสานทะลมมนาอัตสุวะเอกปิลวัฒเวเตสังมายาวิโนทัสาอากูวันจันิกาสามายาวุเตหุเวเตลุวิภูจาวิภูโตสหจัทธานุกรรมเสดโทจากินุขันตุนิขันทุจัปปานาโทโอปมันโยจัตเทวสุโตจมัตติปิตตเจตูจัคขันทภโหนนโรราชาชนโสโบ าูไปจสิหเจวตินพารูสุริยาวัชสายเจันเนจรชานนคันธภาสหราชุบิโมทัมานาอภิกรรมโมกิุนังสมิตินวังอัฐาคูนภาษานาคาเวสานาสหตัชกาต้องพรสักราอาูไปยาคาสหยาติิยะมุนารัตระัจอาูนาคาเนสชิโนเอราวันโนมหานโคสภาคาสมิตินวัเยนาคาาชสสาราิทพิชาปิิสุจักภู วิหาเยสัเตมันมะชปตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังลภะยันตานาคาชานมัสสิสุปนาตเขนมังมังกาสิปุโทสันหิมาจหิปองหิยันตานาคาสุปนาสารนามังตึงสุขพังจิตตาปชินาคเทนัสมุหังอสุราสิตาปตโรวาสราเสตออิติมตุโยยัสสินุกาลกิจฉามะหาพิสมะอสุราทานเวคาสาวิปจิติสุจิตตจัปะหาราโทนมุจิสหะ ซาตัจับผาดพุตธาในสภพใหเวลาจรนำมการสันนิษฐาวาพริเสนาหนังผู้พัฒนา้าขมุนสมโยอยู่ทันใดพันาเป็นผู้นงสมัติึมานังอาโปจัเทวาปเทวีจัตเโชวโยุตถาขมุวรุณาวรุณาเทวาสมุญจัยสสะสหเวตากรุณาการิอากูเทวายสสินโนพระเศตสสากายเยสเป็นนัตวันนิโรอิทธิมันตโทสิทิมนต์ัวนั้นมันโทเยสสิโนมุธรมนาภิกกรรมพิพูนันสมัยดมานัง เวณูจัตเทวาสหลีจะอสมาจัตเวียมาจัตสูปันิสัทธิมาจัตมะคูปุรักิตาสุริยะสุปันิสัทธิมาสุริยะมะคูปุรักิตานักตานิปุลกิตถวาตาคูมันถาวาราหัตกาววสุนังมัสโวเศธโศกปะข้าพูนินทโทพระเศตริชัสทายาสเพนนานตั้งวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตนัมันโตเยห์สิโนโมทมมานาปิกกามุขพิคนังสัมิติมานาอาทาคูสหพูธิวาชนาหมกี้ศิขาดิวาอาริทกาจโรชาจอุวาภูพพานิพาสิโน วนุษย์น่าสะทมจะอัจจุตตาจะอเดชกาสุรีย์ลุจิลาอากูอากูว่าสัมเนชินทมธเสตเตทะสัากายสัพเพนันตตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนั้มันโตเยสสิโนโมธมนันอภิกกรรมภิกุนังสัมมิติมันังสมานามหาสมานามนุสสามนุสส์ตมะคิทาปทุสิกาอากูอากูมโนปทุสิกาอัทพุภะนิโนเทวาเยจารุหิตตวาศิโนปราคามหาปราคาอากูเทวาเยสสิโนธสเสตเตทะสัากายสัพเพนันตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตเยสัสจีโนมทัมมานะอภิกรรมุพิคุณังสำมิตริหุนังสุขการกนิหานุนะอาคูเวขนะสาสะหะโธทาตักกายะหาปามุขาอาคูเทวาวิจักขนาสธรรมตาหาราคาชามิสกาจะเยสัสจีโนทนะยังอาคาปชินโยทิสะอภิวัตติทัเสเตทัสถากายะสเพนะนตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตเยสัสจีโนมทัมมานะอภิกรรมุพิคุณังสำมิตริหุนังเขมวิญญาตุสิตายามากัฏกาจะเยสัสจีโนสัมพิตะกาลามาเสทธาโยตินะมะจัสวา นิมมานาลติโนอาคูอาทาคูปารานิมิตาธาเซตเตรัสะธากายาสเปเรนาตตมานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยะสัสสีโนโมอทามันะอาภิกามุภิกุนังสมิติวังสัทเทเตเทวานิกายาสเปเรนาตตมานิโนนามาณนาเวเยนะอาหารจงเยจันเยสัติสาสสะหะปุถะชาติมักขีลังโอคตินนามนาสวังทะกเคมวัคตระนาคังจัตถังวะอสิตาติตังสุปรามาปรมัตโตจักปุตตะอิทิมโตสหสันนังกุมารติโสจักโสกาคัสสมิติวัง สหสัพพมโลกานังมหาปรมมาทิติดทิติอุปปนุสิติมัตโตปิสมารกโยยะสัจโสพระเศธอิสระอาคูปเจกะมัสวติโนเตสัญจะมัชโตอาคาไหโตปลิวาริโตเตจสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมเกเเมลเสนนอภิกขามิปัสสะกันสัมมันทิยังเอทะคณะทะปัญทะอะไรเกณนะพันธรรมทุโบสมันตาปริวาเถระมาวบุญทิทะโกจินัง อิติตทธมหาเสน่หกันหเสนีอเปสยิตปณินาตลมาหัจฉาสังกตวานเพลระวังยถาปาวุสโกเมโขธนะยันตสวิชโกตถาโสปจุฑาวติสังคุโตอสยยมวเสตันจะสัพพังอภินญายะวามกิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโม เนจะอัปตปมากรุงสุตวังมุทสสะสะสนังมีตระคีหิปการมงเนสังโลมัปีอินชยุงสภเวิชิตาสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสาวูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติสิบเอ็ดบทส่วนมังคลสุตังอเสวนาสภารานังปฏิเดานัจเสวนาปูชาจปูชะนียานังเอตัมังคะระมุตมังปัติรูปะเทสวาโสจะกปุกเพจะกตปุญญาตาอัตสัมมาปะลิธจักเอตัมังคะระมุตมังพาหุสัจจัญจะกิตปัญจะวินโยจะสุสิกะกิโต สุภาสิตาจยาวาจาเอตมังคลรมุตตมังมาตาปิตุอุปทานนงปุตตะทาระสะสังฆโฆอันาคุลาจกรรมันตาเอตมังคลรมุตตมังทานั้นจะธรรมะจริยาจะกญาตกานันจะสังฆโฆอันนาวชานิกกรรมนิเอตมังคลรมุตตมังอารตีวิรติปะปามจักปานาจะสสัญโมอัปปมาโทจะทำเมสุเอตมังคลรมุตตมังคารโวจะกวิวาโตจะสันตุทีจะกตัญญูตากาเลนะธรรมะสภาวังเอตมังคลรมุตตมังขันติจะโสวจักสตาสัต มะนานันจักทัศนังกาเลนะธรรมสักชาเอตมังคลมุตตมังตะโปจัพธรรมจาริยันจะอริยสจานะทัศนังนิพพานสัจจิกิริยาจักเอตมังคลามุตตมังพุทธสะโลกธรรมเมหิจิตตัญญสังกัปปติอโศกังวิลาชันเขมังเอตมังคลามุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพธรรมปราชิตาสัพพะสวดถิงคัจฉันติตันเตสังมังคลามุตตมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริตยางกินจิวิตตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณริตังนโนสมังอธิตถาคเตนะอิทธมปิคุเทรัตนังปณริตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหตุรยังนิราคังอมตังปณิตังญาทัชคาสกยมุนีสมหิโตนาเตนะธรรมเนนะสมะทิกินจิอิทธมปิธรรมเนรัตนังปณิตังเอเตนสัจเจนสุวัตถิหตุ ยมุทตะเศรษฐุปนิวันยีเยซจิ้งสมาธิมานันตาริกันยมหุสมมาธินาเตนะสมโมนวิชติอิทัมปิทัมเมรัตนังปนีตังเอเตนะสมเจนะสุวัธิโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสะท้าจตาริเอตานิโยขานิโหติเตทักขิเนยัสุขัตตสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัปภลานิอิทัมปิสังเขรัตนังปนีตังเอเตนะสมเจนะสุวัธิโหตุเยสุปายุตามนนะสาธันเนานิกามิโนโคตมัสสะนันมหิ ในปฏิปตะมตังวิคไคหะลัทธามุธานิพพินจะมานาธิทักษิสังเกตะานหนึงปณีตังเอเตนะสุเจนะสุวัธิหุตุขีหังปุรานังนวังนัทิสัมภววิลัตตจิตายาธิเกผวสมธิภิกษุพิชชาอวิลุหิจันทานิพันติเชลายะทายปพทิโกธิทักษิสังเกตะานหนึงปณีตังเอเตนะสุเจนะสุวัธิหุตุสิบสามมุสวดธรรมบทสหัสสักัตตาเวชิตันเสยโยยาใจยังอิทราปชาอัตตะทันตัสสะโพสสะนิจังสัญญตจาริโน เนวะเทโณนะคันธโพณะมารสหะปรมุนาชิตังอปะชิตังกะยราตถารูปัสสะชันโทโสตสีบุสวดเกสกุตสูตราสิตะมิทังเตณะภะคควตาชนะตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุเทนะเอทะตุมเหมาอนุสเวนมาปรมะปรายมะอิติกิรายมะปิตกะสัมปัธาเนมาตักกะเหตุมานายะคเหมาอาการะปริวิตเกณมาริทินิชานักขันติยามะพภะรูป ปตายมาสัมโนโนขรุยธาตุเมหิอัตนาวชานียะทะอิเมธมะกุศลาอิเมธมะสวัชอิเมธมะวิญูขราหิตาอิเมธมะสมัตตาสมะทินาอหิตายะสุขายะสังวัตติอัตตุเมหิปชาเหียทะเนยทตุมิอัตนาวชานียะทอิเมธมะกุศลาอิเมธมะอนวชาะะอิเมธมะกาวิเมปมะสถาอิเมธมะสมัตตาสมะทินาหิตายะสุขายะสังวัตติ อัตตุเมหิปุปตะสัมปชวิหะเริยธาติสิบห้าบทสวดปุปตะเนยสูตรปุปตะเนยติชีวิตตะมัะมายุงชาลูปะเนตระสนสันติตานาเอตังพายังมรณะเปกขมาโนภูญานิกะยิราธาสุขาวะหานิปุปปะเนยติชีวิตตะมัะมายังชาลูปะเนตระสนสันติตานาเอตังพายังมรณะเปกขมาโนโรกามิสันปชะเหสันติเปกโว โยธาการเยนสังญโมวาจายปุถะเจตาสาตังตัสสะโปตังตัสสะเปตัสสะสุขายะหุติยังชีวมานปกโรติบุญยังทมโมหเวรคติธรรมจารินธรรมโมสุจิโนโสุขมาวะหาติเอสนิสังโสธรรมีสุจินีนะักทุกขตินคัชติธรรมจารีสัพเพสังคาราอนิจติยอธาปัญญ,ญายปสติอาัถานิพินทิทุขเขสัมโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขายอธาปัญญายปัสสติอัถานิพินทติทุเขเอสัมมโควิสุทธิยาสัพเพธมานัตาติอนาสัพเพธมานัตาติยธาปัญญายปัสสติอัถานิพินทติทุเขเอสัมมโควิสุทธิยาสิบหกบทสวดอปันนกชาดกอปันนกัฐานเมเกทุติยังอาหุตติกาเอตัญญายเมธาวีตังคันเทยาอปันนกังภะหุงเวสลานังยันติปภัตตานิวานิจจ อารามะรุกคเจตายานิมน <t iny unt> ุสสาพยาตชิตาเนตังโขสละนังเถมังเนตังสละนามุตตะังเนตังสละนมาคัมมาสัพพะทุกขะปะมุจติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังขันจะสละนังคโตจตาริอริยสัจานิสัมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขะสมุปปาทังทุกขะสัจจะอติกะมังอะลิยันจะอัถถังคิกังทุกขุปะสักมะคามิหนังเอตังโขสละนังเถมังเอตังสละนามุตตะังเอตังสละนัคมาคัมมาสัพพะทุกขะปะมุจติ ส7บทสวดพระเทการัตะคถา,าตีตังนานะวาคะเมยนะนปฏิกันเคอานา,ตาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัตติตัมปะฮีนันตังอปัตัญจะอนาคตัง bunlar, สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอลาบไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่มาถึงปัจปจุบันนันจะโยธรรมบังตตะตตะวิปัสสติอสังหีรังอสังทังตังมิธรรมอนุพะรุหเยก็บุคคลไม่เห็นใช่ธรรมปัจจุบันไม่่าเงี Kong, ้ยไม่คลางแคลนทำนันนั้นได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเ,เน,น,นเืองๆให้กลุ่งเธออัเชวะกิจมาตาปังโกชัญญามรณะ,ะสเวพึงทำพอเพเสียในวันนี้แหละใครต้องจะรู้ความตายในวันพรุ่งณฮินูนนสังฆารันเตนะมหาเสนีนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผม้มีเสนียใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเ่เราทั้งหลายเอวังวิหาลิมาตาพีกับโหรัตตมาตันทิตังตังวิปัเทกัดตุติสันตโอจิกเตมุนินติพระโมนีผู้สบงบย่อมเียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้าน ทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตีหนึ่งจะเริ้งด้วยประการชนิดแล18บบทสวดพินหักปัญจเวกขณะปรารทะชราธรรมม,มหิชรังอนตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธทำม,มหิพญาธิ้งอนตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมมหิมรณนังอนตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปปเยหิมานาเปหินันาภา,าโววินาภาโว เราจะระเวนเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้ผลพลาดจากของรักอมเจริญใจถึงสิ้นไฟกรรมสกรรมหิกรรมทาธยาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสรนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแรงเกิดมีกรรมเป็นผู้ติตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมกาลิสามิกัลยานววปาพกังวัตสุธายาธาภวิสามิเราทํากรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภิษฐามวจเวกิตะพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทิด19บทสวดเทวตาอุโยชนะคาถากุศปัตตาจริทุขาพยาปตาจริพยาโสกปตาญจนิโสกังหุนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจจอัมเหหิสัมปตังกุญญาสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาทานันทันตุสทายะสีลังนะัตุสัพทา เาวนาพิรตาหุ่นตุขะฉันตุเทวตาคตาสัพเพขุทาภรปตาปจเจกาน,นันเจยังพลังอรหันตานันจเตเชนละขุนหันมิสักโส่ยี่สิบมสดเท,ทวตาปฏิาาาทานะคาถาญาเทวตาสันติวิหารวาสิลปปีตูเปฆาเลตมมูทิฆาเลตาหินตาหินตาธรรมะทาเนนะปวันตุปูชิตาโสถิงกรณเตทะมิหารมันทะเลเทราจะมัชานาวกาจะพิฆาโวสารามิกาทานะตักตีอุปาสกา ขามาจเทสาเนขามาจะอิสราสัปาณปูตาสุขิตาพวันเตชาตาปุชาเยปิจะอันทสัมภวาสันเสรฐชาตาอัฐโมปปาติกานียานิการธรรมโมังปฏิจเตสเพปิทุกขสการุณตุสังขยังธาตุจิลังสตังธรมโมธรรมมัทราชกุคราสังโคโหตุสมโควะอัธายจัหิตายจัฮะเหระขตุสัทธโมสเพปิธรรมจาริโน วุธิสัมปะกุในยามะทรมีอริยภเวทิเตยยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปฏิธานะคาถาอุญยญสิธานิกะตสะย,ยานัญญานิกตานิเมเตสัญจากพัคิโนหุนตุสัต,ตานันตาป,ป,ะปะมานากาเยป,ปิยาคุณะวันตาจะไม่หังมาตาปิตาทโยทิฐาเมจาปยาทิฐาวาอันเยบชัชตเวริโนสตตาติทันติโรกสมิเตปุมะมาจาตุโยนิกา ปัญเจกัจตุโมกาลาสังสัตรมตาพะวาพะวยาตังเยปฏิธาัุเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปชานติเทวาเตสังดิเวทยยูมะยาธินานะคุณยานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสตาสังฆมุตุอาเวลาสุขเีมิโนเคมปะทันจะปะโปตุเตสาสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งถลายไม่มีที่จริงสุดไม่มีประมาณโจงเว้นผู้มีส่วนแห่งบนุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในวัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอยื่นที่เป็นกลางและมีเว้นกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในพกน้อยและพกใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้ามีขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแกสัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุที่อนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมเอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเทิด ด้วยอนุภาพเห่งจัดอธิฐานอนุภาพเห่งความเพียรและอนิสงส์เห่งการบูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสัตยายบทส,สวดมนต์พระสูตรพระประลิษฐและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าโยรดาการเพลงและก็รัวขอให้พ้นจากทุกภัภยทั้งปวงขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอโวยเทพเทว,วดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอานวยพรให้แกข่ข้าพเจ้า ยรดากำรินและครอบครัววัตถุมงคลพระกิ่นภัยฤทพินาโดยบูรณาธิสมเด็จพระญาณสังวรมโหฬานิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยฤทธภาพเป็นพระฤทิตและข้ามงและคำาม,มงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธท์ุกประรก,การเทอญสาธุ